สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตเมื่อหยดสารละลายไฮโดรคลอริกลงไปนะครับ อุปกรณ์นะครับมีน้ำกลั่นครับ สารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตครับซึ่งสารสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตนี้เป็น สารละลายที่เราเอามาละลายเองนะครับ ก็ไฮโดรคลอริกครับ ขั้นตอนแรกนะครับ หยดสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตลงไปในหลอดทดลองทั้งสองครับ หลังจากนั้นหยดน้ำกลั่นลงไปในหลอด ที่มีสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตอยู่นะครับ เพื่อเพิ่มปริมาณเพื่อเป็นการเปรียบเทียบสีกับอีกหลอดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หยดสารละลายไฮโดรคลอริกลงไปนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่า สารละลายเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ จากเดิมที่ตอนแรกเป็นสีฟ้านะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เราจะหยอดน้ำกลั่นลงไปในหลอดที่มีที่เป็นสีเขียวครับ ต้องใส่เยอะๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสารละลาย ก็กลับมาเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ